สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายม่องก็สิมาตอบคำถาม เอฟ ซี แฟนคลับที่ตามเรื่องความรู้เกี่ยวกับที่ยายม่องนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการปลูกทุเรียน เนาะจ้ะที่ว่ามี เอฟ ซี อยู่ท่านหนึ่งที่ก็เขียนคอมเมนต์ว่าอ่ายายม่องไปหาเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาแหน่เด้อเพราะว่าอันคลิปเก่าๆที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ยังเบิ่งแล้วเบิ่งอีกเพิ่นถามเบิ่งคลิปใหม่อยู่เนาะจ้ะพี่น้องยายม่องก็บ่ทันได้ถิ้มจ้ะพี่น้องยายม่องก็สิไปอ่าเสาะหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปลูกทุเรียนการดูแลทุเรียนมาให้อ่า เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งกันอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอ่า YouTube ยายม่องนี่สิมีอ่า เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามมาจากการเดินสายฝอแหน่การทำเกษตรแหน่แล้วก็ อ่าเรื่องคลิปทุเรียนนำเนาะจ้ะแล้วก็เกี่ยวกับอาหารการกินที่พ่อใหญ่โรเจอร์เลามักกินอาหารไทยเนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ยายม่องก็บ่ทันได้ไปเนาะจ้ะมื้อนี้ยายม่องย่างเข้าสวน ยายม่องบ่ได้เข้าสวนมาดนจ้ะพี่น้องนี่นี่ที่เห็นอยู่นี่คือ ทุเรียนอายุห้าเดือนของยายม่องเนาะยายม่องย่างเข้าสวนมาเก็บบักเขือเก็บบักแข้งเก็บผักไปเฮ็ดแกงอ่อมจ้ะยายม่องก็เลยเห็นอ้าว แตกยอดแตก หยังดีแล้วโอ้เฮ็ดคลิปก่อนน้ายายม่องก็เลยอ่ามาถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะ ทุเรียนที่เห็นนี่คือมีอายุห้าเดือน กว่าๆแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้องแล้วก็ยายม่องใส่หยังว่าติยายม่องใส่ปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆจ้ะพี่น้อง ใส่อ่า แหนแดงแหน่เนาะเพราะยายม่องเฮ็ดแหนแดงในกะละมังนำแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนำแล้วก็ปุ๋ยมูลไส้เดือนนำ แล้วก็อ่าเป็นพวกที่ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์น่ะจ้ะที่เขามีขายส่วนมากยายม่องก็สิ อ่าซื้อมาจากศรีษะอโศกเนาะที่แหล่งผลิตปุ๋ยเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เบิ่ง เบิ่งทุเรียนอายุห้าเดือนกว่าๆของยายม่องไปก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายม่องก็สิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะอายุห้าเดือนนี้ของยายม่องมีอยู่สามต้นจ้ะพี่น้องรุ่นนี้ นี่อีกต้นที่สองเนาะจ้ะต้นที่สองนี่สิเป็น กิ่งขางเนาะจ้ะพี่น้อง เลี้ยวเลี้ยวเมืองส่งเดี๋ยวพอเขาใหญ่ไปใหญ่มามันคือสิกลายเป็นกิ่งกระโดงไปแล้วล่ะ <laughs> กิ่งข้างกับกิ่งกระโดงก็บ่หนีกันดอกจ้ะพี่น้อง นี่นะจ้ะเขาเริ่มแตกยอดแล้วเนาะ ตั้งแต่ฝนตกมายายมองบ่ได้เข้าสวนเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ยพอมาเข้าสวนมื้อนี้อ้าว เออเขาเริ่มงามแล้วจ้ะยายมองกับพันได้มาย่างเมืองเพี้ยไฟลายแดงหรืออิหยังเนาะยายมองกับมือสมัครเล่นมือใหม่เด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็ พ่อ ยายมองปลูกก่อนเด้อจ้ะก่อนสิมีกล้วยจ้ะพี่น้องยายมองก็เลยเริ่มทยอยเอากล้วยเอากล้วยหอมมาเป็นพี่เลี้ยงเนาะ ขอเพื่อนบ้านเข้ามาแล้วก็กล้วยหอมจากสวนของพี่สาวยายมองเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ ยายมองให้ปุ๋ยทางใบก็คือน้ำหมักปลาสมุนไพร เด้อจ้ะพี่น้องน้ำหมักปลาสมุนไพรแล้วก็ อ่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะยายมองเอามาลองซื่อๆจ้ะพี่น้องยายมองนี่ลองไปหมดจ้ะมีอิหยังก็ลอง ได้แหนแดงก็เอามาใส่ ปุ๋ยอินทรีย์ก็เอามาใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนก็เอามาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ใส่ทั้งดินนำให้ทั้งใบนำเนาะจ้ะพี่น้องบัดนี้ ยายมองก็ลองไปเรื่อยจ้ะพี่น้องมันบ่ผิดดอกจ้ะพี่น้องเฮาก็ลองก่อนน้อยๆเฮาบ่ต้องไปอ่าเฮ็ดอิหยังที่มันโอ้ใส่หลายแบบ นะเฮาก็ผสมใส่น้ำฉีดพ่นทางใบน้อยๆพอประมาณเนาะจ้ะเฮาบ่ต้องไปเร่งปุ๋ยเขา เพราะทุเรียนตอนน้อยๆนี่ เขาก็ ใหญ่บ่ไวดอกจ้ะพี่น้องเขาก็ใหญ่ช้าๆเนาะ นั่นล่ะอย่าตาลายเด้อจ้ะพี่น้องยายมองสิย่างให้เห็นนี่คือยายมองอยากให้เบิ่ง อ่าทุกส่วนของเขาเนาะ นั่นล่ะ ยายมองมีอิหยังก็ใส่จ้ะมีน้ำหมักอิหยังที่ยายมองเฮ็ดยายมองก็เอามาใส่จ้ะพี่น้อง ส่วนทุเรียนต้นนี้ก็บ่ทันไปไสมาไสจ้ะแต่ว่าเขาสิแตกยอดแตกกิ่งน้อยกว่าหมู่เนื่องจากว่าที่ของยายมองที่ปลูกนี่คือเป็นที่ถมใหม่ที่แน่นเนาะยายมองบ่ได้ขุดให้เขาให้ดินเขาร่วนซุยก่อนจ้ะพี่น้องยายมองก็พอที่เขาแน่นเขาถมใหม่ มันแน่นแรงยายมองก็บ่รู้ความเนาะยายมองก็ขุดหลุมแค่พอหลุมเบ้าทุเรียนยายมองก็เอาลงเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เขาก็แตกยอดแตก กิ่งช้ากว่าหมู่เนาะจ้ะพี่น้องเขาก็สิต้นน้อยกว่าหมู่จ้ะเพราะว่าก็เอามารุ่นเดียวกันเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ แต่ว่า เขารากเขาก็สิเริ่มเดินดีแล้วจ้ะอีกอย่างหน้าฝนนี่ อ่าน้ำหลายรากเขาก็สิขาดอากาศหายใจเขาก็สิทุเรียนเขาก็สิบ่ค่อยใหญ่จ้ะต้นไม้อื่นๆนำจ้ะพี่น้อง ส่วนการรดน้ำฝนนี่บ่ได้รดเลยจ้ะพี่น้องปล่อยตามสภาพเลย อ่ายายมองก็เริ่มมาปลูกกล้วยใส่เป็นพี่เลี้ยงเนาะจ้ะพี่น้องเนี่ยนะ เขาคือสิรอดหน้าแล้งอยู่จ้ะพี่น้องเพราะว่ายายมองปลูกกล้วยใส่ซ้ายขวา หน้าหลังให้เขาบังแสงแดดเนาะจ้ะพี่น้องมึง ฟังพี่ฟังซ้าย ฟังขวา คือสิรอดจากแล้งนี่อยู่จ้ะพี่น้อง ถ้าเขารอดถ้ารากเขาอ่าเดินดีเนาะเขาก็สิรอดหน้าฝน ถ้าหน้าแล้งนี่ เขาก็สิมีปัญหาเรื่องที่ยายมองรดน้ำเพราะว่ายายมองใส่สายยางเนาะยายมองบ่ทันได้ใส่สปริงเกอร์จ้ะพี่น้อง ก็ดูแลกันไปค่อยๆดูแลกันไปเนาะจ้ะพี่น้อง ที่เห็นที่เฮ็ดคลิปนี้คือเป็นทุเรียนรุ่นสองของยายมองเนาะ ที่ยายมองเอามาปลูก สามต้นจ้ะพี่น้อง กะ พอไปวัดไปว่าอยู่สำหรับ มือใหม่อย่างยายมองเนาะจ้ะพี่น้อง คันคลิปนี้กะจบส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เด้อจ้ะพี่น้องสำหรับอ่า เอฟ ซี ที่เป็นแฟนเรื่องทุเรียนกะอย่าพึ่งน้อยอกน้อยใจเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวยายมองสิไปเฮ็ดคลิปมาให้ชมอยู่จ้ะ